สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 1 ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าความรักของคนโสดในเดือนมิถุนายน 2566 นะคะ ก็แม่หมอมองว่าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1อะค่ะ มองว่าความรักของคุณช่วงที่ผ่านมาค่ะ คุณอาจจะเคยมีแฟนมาแล้วนะ คือมันเป็นความรักที่ค่อนข้าง toxic พอสมควร ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกัน มันมีปัญหากันค่อนข้างบ่อยนะคะ แล้วเหมือนมันก็ยังไม่ได้พบเจอกับ ทางออกที่มันดีสำหรับทั้งสองฝ่ายนะคะ แม่หมอมองว่ามันจะเกิดการ เลิกรากันโดยที่ไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะ อาจจะเป็นเขาบอกเลิกคุณหรือคุณบอกเลิกเขาก็ได้ แต่แม่หมอมองว่ามีโอกาสสูงมากที่เขาจะบอกเลิกคุณนะคะ และคุณอาจจะรู้สึกช็อกไปเลย เพราะว่าไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆนะคะ แต่แน่นอนว่านะคะ หลังจากที่มันจบจากความรักครั้งนี้ไปแล้วอ่ะ คุณจะเจอความรักที่มันดีกว่าเดิม แต่ก็ยังมองว่ามันยังเป็นแผลสดอยู่นะคะสำหรับบางท่านนะคะ หรืออาจจะเป็นแผลที่มันเรื้อรังมานานแล้วนะคะ แล้วคุณก็ยังปิดตายหัวใจตัวเองอยู่นะคะ แต่จากนี้ต่อไปนะคะ แม่หมอมองว่าคุณจะมีการจบจากบางสิ่งบางอย่าง มันเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะ move on ได้แล้วนะคะ อาจจะมีการทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังนะคะ แล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่มันดีกว่าเดิมนะคะ และแม่หมอมองว่า เร็วๆนี้ค่ะ มันจะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ และคุณจะถูกใจคนคนนั้น แต่บางท่านเนี่ยยังสับสนยังไม่กล้าที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับใครนะคะ เพราะว่ากลัวความผิดหวังแล้วก็กลัวโดนหลอกด้วย เหมือนกับว่าคุณเจ็บมาค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วแผลครั้งเนี้ยมันยังไม่ค่อยสมานดี มันจึงไม่แปลกใจว่าทำไมคุณถึงกลัวการโดนหลอก เพราะที่ผ่านมาความรักของคุณอาจจะเป็นไปในทิศทางที่ว่าถูกหักหลังถูกทรยศก็ได้นะคะ มันก็เลยกลัวในเรื่องของความผิดหวัง ซึ่งมันก็ไม่แปลกเลยนะคะ ว่าทำไมคุณถึงกลัวนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ แต่แน่นอนว่าคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ต่างฝ่ายต่างจะถูกใจกันนะ แล้วมีโอกาสที่จะเป็นคู่แท้ซึ่งกันและกันด้วยนะคะ เขาจะดูแลคุณดีมากๆนะคะ และถ้าคุณเปิดใจจริงๆนะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณและเขาเนี่ยต่างฝ่ายต่างให้เวลากันนะคะ และเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกว่ามีความสุขมากนะคะ ไม่เคยมีความสุขแบบนี้มานานแล้วนะคะ มันเป็นความสุขที่ว่าต่างฝ่ายต่างดูแลซึ่งกันและกันนะคะ เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างโรแมนติกเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดใจแล้วนะคะ ถ้าคุณได้คบกันจริงๆอะค่ะ ความรักของคุณเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างราบรื่นนะคะ มั่นคงและก็จริงจังนะคะ แล้วก็มองว่าคนที่คุณจะได้พบเนี่ย เขาจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณ มีลักษณะภูมิฐานนะคะ บ้านรวยนะคะ คนคนนี้นะคะ บ้านรวยแน่นอนนะคะ แล้วก็ถึงบ้านเขาไม่รวยนะคะ แต่เขามีฐานะที่รวยแล้วก็มั่นคงมากนะคะ หน้าที่การงานการเงินทุกอย่างเขาพร้อมมากนะคะ เขาเป็นสายเปย์ด้วยนะ เขามาครั้งนี้คือเขามีแต่ความจริงใจแล้วก็ความอบอุ่นมามอบให้คุณนะคะ จะมีลักษณะเหมือนเจ้าเนื้อหน่อย อาจจะไม่ใช่คนอ้วนนะคะ แต่อาจจะเป็นลักษณะของคนมีกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีลักษณะแบบ อวบๆก็ได้นะคะ มีน้ำมีนวลนะคะ แต่ดูแล้วดูดีนะคะ ดูแล้วเป็นคนที่ภูมิฐานนะคะ แล้วก็ใจดีลักษณะหน้าตาอาจจะออกดูดุหน่อย แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนมีความอบอุ่นแล้วก็ใจเย็นอยู่ในตัวเองนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากเลยนะคะ ถ้าคุณได้พบเจอกันเนี่ย ก็มองว่ามีโอกาสที่จะเป็นคู่แท้ได้นะคะ แต่ต้องดูกันให้ดีๆ คุณเคยมีประสบการณ์ความรักมาแล้วนะคะ ถ้าไม่อยากช้ำใจก็ต้องดูกันไปเรื่อยๆนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Take time to breathe out ถ้าคุณถามว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ถูกต้องหรือยัง คำตอบคือใช่นะคะ และคุณควรไปต่อ นี่คือจุดสูงสุดแล้ว ถึงเวลาของคุณแล้ว จงมีศรัทธาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นดีที่สุด พยายามยอมรับกับสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้ และมีความสุขกับชีวิตในปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าถามในเรื่องของสถานการณ์ของความรัก ก็ตรงตามคำตอบเลยนะคะ ไพ่ตอบว่าใช่ก็คือใช่นะคะ ไพ่ Oracle ใบที่2นะคะ Your commitment is being tested นะคะ ความมุ่งมั่นของคุณกำลังถูกทดสอบ อาจมีความท้าทายบางอย่างกำลังรอคุณอยู่ แต่นั่นเป็นเพียงวิธีการของจักรวาลที่จะทดสอบคุณเท่านั้น ฉะนั้นแล้วถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้คุณก็ทำได้ แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้คุณก็ทำไม่ได้ ดังนั้นจงเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเองนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่3นะคะ Expect powerful change คาดหวังการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลัง หากคุณต้องการคำยืนยันว่าคุณสามารถบรรลุความฝันนี้ได้หรือไม่ คำตอบคือใช่ ไพ่ใบนี้คือการเริ่มต้นที่ทรงพลัง แต่จงเตรียมพร้อม เพราะมันอาจจะเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างลำบาก แต่อย่างไรก็ตามทิศทางใหม่ๆ มักจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีเสมอนะคะ โอ้โห ไพ่ไกด์มาดีมากๆเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับความรักครั้งใหม่ของคนกองที่1ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ A blessing to bring clarity นะคะ พรที่จะนำมาซึ่งความชัดเจนนะคะ แน่นอนว่าถ้าใครที่ถามหาความชัดเจนว่า คนคนนี้จะใช่คนของเราจริงหรือเปล่านะคะ ไพ่ก็อวยพรแล้วนะคะ ว่าขอให้มันเป็นความรักที่มันชัดเจนแล้วก็จริงจังกับคุณ หากคุณเจ็บมาเยอะแล้วนะคะ พรนี้ขอมอบให้กับคุณว่าจะเป็นรักแท้กับคุณตลอดไปค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 1 ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 2 ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าความรักของคนโสดในเดือนมิถุนายน 2566 นะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ แม่หมอมองว่า คนโสดอะค่ะยังไม่อยากที่จะสนใจใครนะ คุณสนใจแต่เรื่องงานอย่างเดียวนะคะ เหมือนมีเป้าหมายที่มันใหญ่มากนะคะ แล้วก็เลยลงมือทำแต่เรื่องงานอย่างเดียว เพราะนั้นเนี่ยความรักก็เลยยังเป็นรองอยู่ ยังไม่ค่อยโฟกัสกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มาเลือกไพ่กองนี้นะคะ คุณจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากนะคะ เป็นคนที่เก่งแล้วก็สตรองมากๆนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่สามารถบริหารจัดการทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ คนกองนี้มีคนมาชอบเยอะนะ แต่ยังไม่อยากลงเอยกับใครอ่ะ ก็อย่างที่บอกว่า โฟกัสแค่เรื่องงานอย่างเดียวนะคะ แต่มันจะมีคนโสดอีกประเภทหนึ่งนะ คือโสดแบบไม่สนิท คนโสดประเภทนี้นะคะ ก็คือบางคนนะคะมีการเริ่มต้นที่จะพูดคุยกับใครบางคนแล้วนะคะ แต่ก็ยังตัดสินใจอยู่ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ มันเป็นไปได้ว่าอาจจะยังพบเจอข้อบกพร่องซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ก็พิจารณาดูอีกทีแล้วกัน เพราะว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันอีกยาวไกลนะคะ ก็ดูๆไปคบๆกันไปนะคะ ถ้าใช่ก็คบต่อ ถ้าไม่ใช่ก็ถอย แต่ถึงแม้ว่าคนโสดเนี่ยที่แม้ว่าคุณจะบอกว่าคุณไม่ได้สนใจในเรื่องของความรัก แต่มันจะมีความรักเข้ามาหาคุณจริงๆนะ เหมือนยิ่งผลักออกก็ยิ่งถูกดูดเข้ามาใกล้นะคะ คนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจนะคะ มีเกณฑ์ที่จะพบคู่จากการเดินทางไกลนะคะ หรือมองอีกมุมนึงก็คือคนกองนี้ค่ะ จะพบเจอคู่ที่ต้องข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาเจอกันนะคะ เป็นคนทางไกลนะคะเป็นมีโอกาสสูงมากว่าจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ คนกองเนี้ยเป็นสเปคของชาวต่างชาติเลยนะคะ หรืออาจจะเจอกันผ่านออนไลน์ก็ได้นะ แต่ว่าถ้าออนไลน์ก็ต้องดูดีๆเนาะ เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้มันมิจฉาชีพมันเยอะอ่ะ มันก็น่ากลัวเหมือนกัน บางทีความรักในโลกออนไลน์ก็ไม่ได้จริงใจเสมอไป แต่มันก็ใช่ว่าจะไม่มีคนประสบความสำเร็จนะคะ อย่างที่เราเห็นตามข่าวอีกเหมือนกันนะคะ โซเชียลมีเดียเยอะแยะก็บอกว่าคนประสบความสำเร็จเพราะว่าผ่านทางออนไลน์ก็เยอะแยะไป ดังนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูกันให้ดีๆจริงๆนะคะ ถ้าเป็นออนไลน์นะคะแต่มองว่าถ้าจะเจอคู่จริงๆสำหรับคนกองนี้จะต้องเจอ ตัวเป็นๆกันมากกว่านะคะ ต้องมีการพูดคุยกัน มีการเจรจาประสานงานกันนะคะ ถึงจะได้มาคบกันนะคะ เหมือนชอบพอกันผ่านจากการทำงานหรือว่าการพูดคุย การ ได้เห็นทัศนคติต่างๆของกันและกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยจะตกหลุมรักกันมากกว่าที่จะเป็นทางออนไลน์ซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็มองว่านะคะ คุณจะได้พบเจอกันผ่านจากการทำงาน การติดต่อประสานงาน ไม่คุณก็เขาที่จะเป็นฝ่ายเริ่มติดต่อสื่อสารกันก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับคนโสดเนี่ย อีกมุมนึงนะ ถ้าคุณยังปิดตัวเองอยู่ อาจจะต้องเจอคู่ยากมากนะคะ แต่ถ้าคุณอยากเจอคู่จริงๆ อยากมีคู่และ เหงามานานและ คุณก็ต้องรู้จักเข้าสังคมพบปะผู้คนบ้างนะคะ คุณก็จะได้พบเจอคนที่ถูกใจเลยทีเดียว ก็ต้องลองดูนะคะ คนกองที่2นะคะ เผื่อจะได้คนรู้ใจไปสักคนนะคะ แล้วก็มองว่า คนที่เขาจะเข้ามาหาคุณนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ อายุเยอะกว่าคุณแน่นอนเลย แล้วก็เป็นคนที่มีความนิ่งสงบนะคะ ใจเย็น และบางทีเราไม่รู้ด้วยว่าเขาคิดอะไรอยู่ เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างลึกลับซับซ้อนเหมือนกันนะ คนคนนี้ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ แล้วก็มีความถนัดในเรื่องของภาษามากด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกเขาอาจจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของภาษาหรือเป็นชาวต่างชาติไปเลยนะคะ คนกองนี้มีเกณฑ์ที่จะทำงานเกี่ยวกับบริษัทข้ามชาตินะคะ หรือมีธุรกิจเป็นของตัวเองเลยก็ได้นะคะ และเขาอยู่ในเกณฑ์ที่เขาประสบความสำเร็จแล้วด้วยเช่นเดียวกัน แต่สำหรับคนที่เป็นผู้ชายมาเลือกไพ่กองนี้นะคะ ก็มองว่า คุณจะเป็นในลักษณะของที่เรียกว่าดวงนารีอุปถัมภ์อ่ะ คือคนที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ถ้าคนที่เป็นผู้ชายมาเลือกนะคะ เขาจะมีความเป็นแม่สูงมากนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนจิตใจดีนะคะ แต่ในขณะเดียวกันก็เด็ดขาดนะคะ ส่วนลักษณะท่าทางที่บอกไปก็ตรงตามที่แม่หมอพูดไปเมื่อสักครู่เลยนะคะ เพียงแต่สลับเพศกันเท่านั้นเองนะคะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Meditate and Contemplate นะคะ ทำสมาธิและไตร่ตรอง อาจมีเรื่องราวเข้ามาทำให้คุณสับสนในระหว่างนี้ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และตั้งสมาธิให้มั่นแล้วทุกอย่างจะสำเร็จเองนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่ 2 นะคะ Emotions are running high นะคะ อารมณ์กำลังพุ่งสูง หากคุณสงสัยว่าสิ่งที่คุณลงมือทำไป หรือกำลังวางแผนว่าจะทำจะสำเร็จไหม ตอบเลยว่าสำเร็จแน่นอน ใครที่ยังไม่ได้ลงมือทำ จงลงมือทำซะ เพราะความสำเร็จอยู่ข้างหน้าแล้วนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่ 3 นะคะ Nothing is yet set in stone นะคะ ยังไม่มีอะไรที่แน่นอนเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง ไพ่ใบนี้ส่งสัญญาณว่าสถานการณ์ที่คุณถามถึง ยังไม่มีข้อสรุปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามกาลเวลา ดังนั้นแล้วนะคะ ไพ่ Oracle 3 ใบที่แม่หมอได้อ่าน มันก็เป็นคำแนะนำของไพ่เนาะ ซึ่งบางทีก็ เราอาจจะมองว่าไม่ได้เกี่ยวกับความรักแต่ให้สลับกันนะคะ บางทีสถานการณ์ที่ไพ่บอกอาจจะเป็นในเรื่องของการงาน แต่เราสามารถสลับเปลี่ยนมาเป็นสถานการณ์ของความรักในตอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ A blessing from mother นะคะ พรแห่งแม่นะคะ อย่างที่บอกคนกองนี้นารีอุปถัมภ์จริงๆนะคะ คนกองนี้จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงคุ้มครองอยู่นะคะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรือว่าจะเป็นคุณแม่ของเราก็ได้นะคะ เขาจะเป็นคนที่มอบความรักให้กับเราดีมากๆนะคะ แล้วถ้าใครรู้สึกผิดหวังเสียใจหรืออยากได้กำลังใจ หรืออยากให้ความรักประสบความสำเร็จ ก็ลองขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ มองว่าดวงของคุณจะถูกโฉลกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ แล้วเขาจะสนับสนุนเราดีมากๆเลยนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่2ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะ คลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่าความรักของคนโสดในเดือนมิถุนายน 2566 นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่3นะคะ ไพ่เตือนมาเลยนะคะว่า ช่วงนี้มันจะมีคนมาทำให้คุณหวั่นไหวนะ มันมีทั้งคนที่มีเจ้าของและไม่มีเจ้าของนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเนื้อหอมกับคนที่มีเจ้าของแล้วนะคะ เหมือนจะมีแรงดึงดูดทางเพศกับคนที่มีเจ้าของแล้วด้วยนะคะ แต่มันเตือนจริงๆนะในเรื่องของศีลธรรมนะคะ คุณต้องดูให้ดีว่าคนคนนั้นน่ะ คนที่เขามาจีบคุณมาตามตื้อคุณเนี่ย เขา มีแฟนแล้วหรือยัง มีคนรักแล้วหรือยัง มีครอบครัวแล้วหรือยังนะคะ ถ้าเขาไม่มีเนี่ย ก็โอเคไปต่อได้ แต่ถ้าเขามีแล้วเนี่ยจำเป็นต้องหยุดนะคะ เพราะคุณอาจจะเป็นมือที่3โดยไม่รู้ตัว หรือถ้าคุณรู้ตัวแล้วเนี่ย มันยิ่งเป็นการกระทำที่ผิดมากๆ ดังนั้นแล้วนะคะ เราต้องหยุดความสัมพันธ์นี้ซะนะคะ เจ็บหน่อย แต่เพื่อที่จะไม่ให้ทุกอย่างมันถลำลึกไปมากกว่านี้นะคะ ดังนั้นแล้วไพ่เตือนจริงๆนะ กับ การที่ห้ามไปยุ่งกับคนรักที่มีเจ้าของ ไม่อย่างนั้น มันจะเกิดเป็นกรรมของความรักขึ้นมาแล้ว ท้ายที่สุดคนที่เป็นทุกข์ที่สุดมันจะเป็นคุณเองนะ แต่ก็มองว่าคนที่เขาจะมาจีบคุณอ่ะ เขาจะตามตื้อคุณไม่เลิกเหมือนกันนะ แต่อย่างที่บอกคุณต้องเลือก ระหว่างความรักกับความถูกต้องนะคะ คุณต้องเลือกความถูกต้องนะคะ คือมองว่าคนโสดนะคะ สำหรับบางคนนะที่ไม่ได้คุยกับคนที่มีเจ้าของนะ ก็มีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นพูดคุยหรือว่าเริ่มคบหาดูใจ กับใครคนหนึ่งนะคะ แต่ความสัมพันธ์มันก็ยังไม่แน่นอนอีกแหละ ก็ต้องดูให้ดีนะคนกองเนี้ย และคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่จะเจอคู่เป็นชาวต่างชาติเลยนะคะ หรือว่าคนในเครื่องแบบไปเลยนะคะ มองว่าจะเจอจากการเดินทางนะคะ แล้วก็คนที่เขาจะมาจีบคุณเนี่ย เขาจะมีลักษณะที่ตรงไปตรงมาดุดันไม่เกรงใจใครนะคะ เป็นคนที่บ้าระห่ำเหมือนกันนะคะ เป็นคนใจร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อาจจะต้องรับมือนะคะ ในเรื่องของความรักที่จะเข้ามาให้ดีๆเหมือนกันนะคะ แล้วคนคนนี้ที่จะมาจีบคุณอ่ะ เขาเป็นคนที่ว่าไม่มีคำว่าแพ้ในพจนานุกรมฉบับเขาอ่ะ เขาจะต้องเอามาให้ได้ ถ้าคุณใจแข็งหนัก เขาก็จะต้องคว้ามาให้ได้นะคะ เขาจะคิดเสมอว่าน้ำมันหยดลงหิน มันยังกร่อนเลย แล้วหัวใจของคุณถ้าโดนตามตื้อทุกวันเนี่ย มันจะไม่อ่อนลงได้ยังไงนะคะ คุณต้องเตรียมรับมือกับคนคนนี้ไว้ให้ดีนะ เพราะเขาจะรุกเร็วมากนะคะ ก็น่ากลัวเหมือนกันสำหรับคนที่แบบ ไม่ทันตั้งตัวนะคะ แต่สำหรับคนที่แบบเคยมีประสบการณ์ด้านความรักมาเยอะแล้วก็อาจจะไม่ได้น่ากลัวสักเท่าไหร่นะคะ แต่สำหรับบางท่านนะคะที่ ยังไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักอ่ะ คุณก็อาจจะอยู่เป็นโสดไปเลยก็ได้ เพราะว่าคุณโฟกัสแค่เรื่องงานอย่างเดียวจริงๆนะคะ คนกองนี้อาจจะคล้ายกับคนกองที่2หน่อยนะคะ คือถ้าสนใจความรักก็คือสนใจ แต่ถ้าไม่สนใจก็คือเบนเข็มมาโฟกัสแค่เรื่องงานอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วคนกองนี้มีคนให้ความสนใจเยอะมาก เป็นคนที่เนื้อหอมมากช่วงนี้ จะมีคนมาชอบเยอะนะคะ มีสปอตไลท์อยู่กับตัวคุณตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ช่วงนี้เจอเนื้อหอมเป็นพิเศษนะคะ มีคนอยากรู้จักอยากคบหาคุณเยอะไปหมดเลยนะคะ ช่วงนี้มีเสน่ห์นะคะ หรือมันเป็นไปได้ว่าช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกดีกับใครคนนึงก็ได้ แต่ก็ต้องดูดีๆนะ เพราะว่าคนกองนี้อย่างที่บอกไพ่เตือนในเรื่องของการรักคนมีเจ้าของก็ต้องดูให้ดีนิดนึง ถ้าเกิดว่ามันเป็นความรักที่ ไม่ได้มีความสัมพันธ์กับใครนะคะ เป็นความรักที่ต่างคนต่าง โสดนะคะ อันนี้ก็คบกันได้นะคะ ก็มองว่าจะเป็นความรักที่ดีด้วยซ้ำไปนะคะ จะเป็นความรักแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักไปอีกแบบนึงนะ เหมือนอารมณ์แบบเจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายเย็นชาแต่สลับกันนะ ของคุณจะเป็นแบบ เจ้าชายวุ่นวายกับเจ้าหญิงเย็นชาอะไรประมาณนี้ค่ะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle 3 ใบนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Your dreams need a practical plan นะคะ ความฝันของคุณจำเป็นต้องมีแผนปฏิบัติ คุณต้องใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ โดยจินตนาการ ความคาดหวังและรอรับมัน แต่คุณต้องสร้างความสมดุลด้วยการก้าวไปสู่เป้าหมายด้วยนะคะ หรือมันอาจจะเป็นไปได้ว่ามันจะมีแรงดึงดูดบางอย่างที่ทำให้คุณกับคู่ของคุณจริงๆเนี่ยมาพบเจอกันก็ได้นะคะไพ่ Oracle ใบที่ 2 นะคะ The answer you need are coming นะคะคำตอบที่คุณต้องการ กำลังจะมาถึงไพ่ใบนี้เป็นเครื่องเตือนใจว่าการพูดความจริงเป็นสิ่งสำคัญ แต่กระนั้นก็ต้องระมัดระวังในการใช้คำพูดให้มาก เพราะอาจจะไปกระทบกับผู้ฟัง ปัญหาทุกอย่างกำลังจะได้รับการแก้ไขแล้วนะคะ ไพ่ Oracle ใบที่ 3 นะคะ A personal issue reaches resolution นะคะ ปัญหาส่วนตัวมาถึงการแก้ไข ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องจัดการกับปัญหาครอบครัวหรือปัญหาส่วนตัวที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ไม่มีอะไรต้องกังวล ไพ่ได้ส่งสัญญาณว่าความท้าทายของปัญหากำลังจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ ดังนั้นแล้วไม่ว่าคนกองที่ 3 จะต้องพบเจอกับเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะพบเจอรักซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรก็ตามแต่ทุกๆอย่างมันกำลังจะจบลงแล้วนะคะ และคุณกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่นะคะ เริ่มต้นอนาคตที่มันดีกว่าเดิมนะคะ มาดูในส่วนของไพ่คำอวยพรนะคะ blessing to bring prosperity นะคะ พรเพื่อความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ดังนั้นแล้วอย่างที่บอกใครที่มีปัญหารักซ้อนซ่อนเงื่อนต่างๆมีปัญหาในเรื่องของความรักต่างๆมากมายเนี่ย คุณ จะพบเจอกับความเจริญรุ่งเรืองนะคะ พบเจอกับแสงสว่างในชีวิตนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนกองที่ 3 ด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้คุณรับกับพลังงานบวกนี้ไปให้ได้เยอะที่สุดนะคะ และขอให้พลังงานบวกนี้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามาเลือกไพ่กองที่ 3 ทุกท่านนะคะ ย้ำนะคะคลิปของแม่หมอเป็นการดูดวงโดยพลังงานโดยรวม เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอาจจะไม่ตรงเลยก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของแม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ